เผยสาเหตุรีวิวอะไรก็อร่อย เพจดังหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บย้อนบทสัมภาษณ์มาวิน ทวีผล เผยเหตุผลรีวิวอะไรก็บอกอร่อย ชมเป็นนักรีวิวที่ชอบที่สุด ขึ้นแท่นเป็นนักรีวิวอาหารขวัญใจใครหลายๆคนสำหรับมาวิน ทวีผลนักแสดงหนุ่มสามีของผู้จัดคนดังตู่ปิยวดีผู้มีเอกลักษณ์คือกินอะไรก็ดูอร่อยดูน่ากินไปหมด จนมีคนเกิดคำถามว่าไม่มีร้านไหนที่กินแล้ว ไม่อร่อยบ้างเหรอ ซึ่งเจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์กับทางเพจเก้า Conversations เกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจบอกว่ามันคือความตั้งใจตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำเพจว่า เราจะทำเพจเชิงสร้างสรรค์และให้พลังบวก โดยล่าสุด สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพจดังหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บ ก็ได้นำบทสัมภาษณ์ในครั้งนั้นของมาวิน ทวีผลมาแชร์ลง ไอ จี พร้อมชื่นชมว่าเป็นนักรีวิวอาหารที่ดิฉันชอบที่สุด ดังนี้ อย่าเอาลิ้นเราคนเดียวบอกว่าอันนี้ไม่อร่อย ไม่ใช่อมันไม่ถูกต้องถ้าอันไหนไม่ตรงจริต เราเราก็ไม่ต้องลงแต่จะไม่ว่าใคร เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าเขามีหนี้สินไหม เขาภาระความรับผิดชอบไหมลูกมีอะไรยังไงหรือเปล่าพ่อแม่ไม่สบาย ต้องดูแลหรือเปล่า เราจะไม่มีทางรู้เรื่องพวกนี้เลย เพราะฉะนั้นเราอย่าไปว่าใครร้านไหนไม่อร่อย หรือไม่ถูกปากเราไม่ ใช่ว่ามันจะไม่อร่อย หรือไม่ถูกปากคนอื่น เพราะฉะนั้นพี่จะลงแต่สร้างสรรค์เท่านั้น support ร้าน งานนี้ก็มีหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์ร่วมชื่นชมในทัศนคติของเจ้าตัวกันเป็นจำนวนมาก และชมความน่ารักของตู่มาวินกันด้วย ซึ่งทางตู่ปิยวดีก็ได้มาคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวว่า ขอบคุณมากๆนะคะกำลังใจของวดีและอาป้าทุกคอมเมนต์ดีต่อใจมากๆค่ะ ขณะที่หนุ่มมาวินก็มาคอมเมนต์ด้วยว่า ขอบคุณจากใจเลยนะครับบก